สบายดี พี่น้องมัดสุขุสุคนนะจ้าวันนี้มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่พี่น้องซื้อไก่มาแต่สวรรค์แหละมามามา
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี
ต้มไก่พี่น้องมันนี้ต้มไก่
เขาพี่น้องกินมามามา
มันลิ้นไหม้เลยเนาะ
เออหมักลิ้นไม้ของซอบ มือไปเนาะ เอามาเตาเลย
เดี๋ยวบองแซ่บอะไร
เอาหมวก ไปหมวก คนละอัน
อืม
เอา
มีละตุนบ่
เนาะ
เออ
แจ่วปลาแดกบ่
เช้าชิมือเลยกินหมักเนี่ย
ไม่เนี้ย
กินเป็นแล้วก็กินแซ่บเลยกินเป็นแล้ว
ต้มไก่
เอาเรื่องว่ะ
เอาจานตัวนี้มาจ้ะ แจ่วเด้ย่ามาตัวบ่กินมาหรือไม่
กินแล้วทำไม
ของชอบ
มาบ่วง
คือแขวใช่ปะเออกระดูกปลา
ฮะ
คือแขววะแค่กระดูกปลา
มาเด้อแม่กิดพอแอร์เด้อ กินข้าวต้มไก่มาลูกเด้อ มาเด้อ เอฟ ซี บัดสุขุทุกคนเด้อ
เหนียวผัก
น้องวุ่น
ขาดใบมะเขียบขาดใบมะเขียบ พี่น้องของแซ่บ
ต้มจะข้าวแล้วมันจะนัว
ไก่ฮะ
ใส่ผงชูรสแม่นึงใส่ข้าวนัวครับ กระเทียมพอให้นัว
ใส่ใช่ครับ เออบอกว่า
น้ำแซ่บน้ำแซ่บ
ผิดกฎหมายอะไรนะสมุนไพร ข้าวตะกี้ผลิตเทนหมูต้มต้มไก่ชายแดนสมุนไพร ต้มลากกระแซ่บ ไก่
เออซีบอก
อืม ขาขา ขา
อืม
ขา
ขาบ่
อืม
เอาจารลองบอกเอาจารลองจารลองเนาะ
บ่
บ้าบ้านั่นแล้ว
ได้แล้ว
ลุยเลยลุยเลย
สอนบ่
มาเลยตก อันนี้ ท่าและห้องแล้วนะ
ห้องนั้นน่ะแล้ว
ห้องนอนพาคนกันแล้วห้องนอนตัวก็
ห้องนอนสองห้องแล้วละ ว่าอยู่นอกขัดเนาะ
ไว้กันยางคัดนะนะบุญยางกับบุแล้วเนาะ
กระดาษกระดาษทรายเฮาย่างหมอลืมหมดเลย
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย คือเก่า
ซื้อเพิ่มแล้วสิบพันแล้ว
โตอันโตนานาฮะโตอันเขาซื้อทะเบียนอันนั้นหนึ่งหาพันฮะ ไว้ซื้อแล้วเนาะตัวนี้เนาะตัวนานา
คือมันก็คือมันโค้งตรงเนี้ยมันหนา มันจะเป็นในตัวบ้างอะไรมันมันบริลายบลึกนะบายมันก็บอนเนี่ย
อืม
ลงไว มันบ่มันบ่เป็นคลื่นนะยาคัด
มื้ออื่นสร้างเสร็จแล้วมื้ออื่น
มันเป็นรายเล็กน้อยกับสีเงียบขับเข้าไปลองมันก็บ่เห็นคือเก่า
คัดแล้วเนาะ
หายกลัวอีก
คันได้บ่
เฮ็ดคันได้บ่มื้ออื่น
อืมลงบ่คันได้
คัด
ห้องโถงแล้วแล้ว
คัดอย่างเดียว
คันยัง
มืออื่นคัดอย่างเดียว
อืม
พอคัดแล้วเราเรียกเขามันหลายไปไง ไม่ได้ไม่ได้เรื่องของนี้แต่เราเฮ็ดเฮ็ดเขาก็มีเรื่องเฮ็ดนะไปทาสีทายังมาเลย
ซีเอาเก็บซีเอากันเนาะ ป้าเพิ่นเวียกอะนะดอกคันไดงานฝีมือ
พอคัดแล้วทาสีแล้วเขาจะปูกรูมากับปูเลยมันนี่มันหลายที่เฮ็ดได้บัดเนี่ย
เนาะ
อืม
เออ
เขาบ่ซีเขาเก็บเรียบร้อยทาเรียบร้อยนะมันมันเหี่ยมันบ่
บ่
บางทีก็ทาแล้วล่ะ
เสียกะโล
ทาที่เรื่องนะปูก็ปูเลย
เออ เออไปทาเขาทาเลยมันเหี่ยมันเหี่ยเนาะตึกกะโลยังมาเก็บอีกเพิ่นยากอีกเพิ่นขูดออก คันแล้วก็สิลุยเลยละอืม
คัดแล้วทาสีรองก่อนบ่
ทาที่พระด้านนะแต่ที่ลองที่ยังไปได้
เพดานเลยนะ
บ่
สีแท้อืมสีแท้เลย บ่มีห้องพื้น มันสีอันโดยเฉพาะเพดานต่างหากอีก ทับเลยนะ
อืม
สีพาจากทากับทาเลิกกับทาไปทาแล้ว
ทาเลย เพราะว่าเขาเก็บเรียบร้อยเด้เนาะสีอันนะทาแล้วเก็บนะ สีห้องพื้นนะนะ
อืม
บางทีก็มื้ออื่นไปอันนั้น
มันเรียกหลายคันเพดานมาแล้วมันสบาย สีเพดานเขาก็ทาได้สีพาเขาทาได้
อดใจบ่ไหวขึ้นเลยนะเนาะ <laughs> ปกะโลเรียบร้อยแล้ว
ขัดแล้วเราก็ไม่กันได้ทาเขาก็ทาสีทาไม่หรอวะ
อืม
เออ
อ่ะกระไดมันยังไม่แล้วมาหลังเขาจะปูกรูมาแล้วเขาก็ปูมาเลยแล้วเขาทาสีแล้วล่ะ
แจ่วคักแจ่วสุภาพแซ่บแซ่บแจ่วสุภาพด้วยพี่น้อง ยังขับแซ่บกินกับหมักลิ้นไหม้หรือกินอะไรก็คัก
แซ่บเนาะ
เดี๋ยวบอง เดี๋ยวว่าหอมบัว
แซ่บ
ผมมีของกินกินข้าวร้อนๆแล้วก็จ้ำแล้ว หรือว่าหนึ่งพัก เป็นเรื่องอยู่
เอาก็จะห้องครับ ตัวไว้มันน่ะ
ย่านไปเฮ็ดเวียกหน้าแล้วย่านอันนะ
ฮะ
เฮ็ดหน้าแล้วอย่าเอาใจแม่นให้ ย่านแบบนั้นนะ
อืม
ไปเฮ็ดเวียกมาแต่เฮ็ดเวียก แบบห้องนะปานเนี้ย
กันก็บ่ได้คือว่าก็สิมาค่ำ ยางรถหัว
กัดยางนอกบุรี
เอ้า เมื่อมาใส่กับลายเถื่อเด้มันก็เริ่มบวมแล้วบวมบวม
บวม
ถ้าเราเปลี่ยนยางคือคลายขึ้นเนาะมันบ่โซ่มันบ่ดังตึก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 อันนะมันหนัก ตัวแน่นขึ้น
คือว่าสูงขึ้น
โอ้ยยางยังไม่เนาะหน้ายางตียางยังหลายอยู่
เอ้าก่อมือน่ะมันสิอันหัวนะโตครับเขาก็ยัง หินเห็นน่ะเด้หินเขาเทอันทางอันเด้ มันเสียบ เสียบยางรถ นี่มันเขาระเบิดมาแล้วเขาเฮ็ดอะไรเฮ็ดทางแหลมๆเลย
หินผา
อืมนี่ขา ตุบตับตุบตับอยู่ หมดเลยยาง ได้เงินกับยางหนาอีก
เงินเดือนออกสิเปลี่ยนยาง ยางรถ ยางหน้าบัดนี้ สบาย เปลี่ยนลิ้นพับ
ทางไปขยำดีอ่ะคันบุจะเบก ยางบุรีอากาศมันร้อนมันก็หัวมันกัด
แม่นล่ะ
ระแวงไปใส่กันเนาะ <laughs> ลม
เอี้ยง
ดีอยู่ตัวเลยยัง หัวอยู่หลักสิบ
โชคดีของเราอยู่เนาะ
อืมเขาหัวจะป่าเขาจะห้องจะหายเลย
โทรหาคนหาเอ้ยไอ้น้องแล้วมา
หัวทางขึ้นมาเนาะ
อืม
เพื่อชีที่เขา
เขตหลักสิบสามเลย
กับมือนะเนาะกำลังสิออกมาเนาะออกมาเชโดนะตอนค่ำซ้ำใกล้แน่อยู่หลักแปด
อืม หัวอยู่วงเวียนนะ
วงเวียนเนาะ
อืม ถ้าไปเนี่ยจอดอยู่หลักสิบแล้วไปหัวอยู่วงเวียนอีกตุนว่าจ้ะ
จงละจงเฮ้ยวินเด้ปะ <laughs> สิดึกถิ่มบางอย่าง
ผมไปเหยียบหันเหยียบนี่บ่
บ่ แต่ตบหมด มึงเตือกก็
มันฟังคายางเลยอะ
ยางมันสอดนะ ยางมันอะไรนะบวมแห้งมันแบบมันอ่อนเหยียบยังมันมันสอด
เหยียบที่นี่นอกกระซอดเนาะ
เออมันสอด
ทางกระตับ
เอาไปบีบเบิ่งมัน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 อ่อนแห้งมันเละแห้งอะนะ
ฮ้อนให้อ่อนแรงทางฮ้อนให้อ่อนอากาศร้อน
เพื่อคักเอาเลย
ไก่น้อยพอดี ดูสวรรค์ไข่ไก่น้อยตัวหนึ่งสามสิบชโนบ่ได้ สามสิบห้า
ซื้อมอเตอร์ไซค์มาเลย
อืมสองโตคือเมียน
พอกินนะไก่สวรรค์ตัวหนึงหกสิบห้าสิบตัวง่าย อยู่เซโน่เจ็ดแปดสิบพอได้ เขาครัวแล้วค่ะ มันนี่เครื่องในก็บ่ได้
โดด
ตับไตบ่ได้ เขาเขาไปขายต่อว่าซะเนาะได้กำไรต่ออีกไปขายปิ้ง
เนี่ยขายต่างหาก
แม่ค้าแม่แม่แม่ค้าขายไก่เด้ออยู่เซโนนะ ขายไก่บ่ได้ตับได้อันนะใส่ <laughs> ของแซ่บเนาะต้มไก่อะ
ไก่บ่มีบ่
หัวก็ หัวก็บ่มี
หัวบ่มีบ่ให้
คอก็บ่มี
มาแต่กะโต
อืม
ต่อไปรุ่นเนาะ คือแซ่บไก่กัน อ่อม
อืม
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนนอนยังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำคอมเมนต์นะจ้าพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง